ส้มก็เข้าไปฟังอ่ะอันนั้นก็คือมันก็คือส้มอยู่แล้วเนาะอนุญาตให้เอ่ยชื่อได้เลยนะคะยายหนูก็ขอเอ่ยชื่อยายเลยนะอ่ะ ประเด็นที่มาบอกว่าอ่ะ หนูก็นั่งฟังอยู่ตั้งนานว่าจะพูดความจริงไหมถ้าส้มกลับไปนี่นะคะ ถ้ายาย ถ้ายายเนาะ ยังแบบตังหงิดตังหงิดใจส้มจะพา มาบ้านคนที่ยายไปซื้ออาหารตามสั่งนะแล้วไปเล่าว่ายายไปเล่าอะไรให้เขาฟังแต่เรื่องนั้นส้มพูดจริงๆนะคะว่า ญาติน่ะมาทำไมเออมานั่งนินทากูเหรอส้มพูดจริงๆค่ะยอมรับเลยอันนี้คือส้มเป็นคนพูดจริงๆ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
ส้มก็แบบ ยังไงอะพอไปฟังแล้วโอ้โหแบบว่าโยนขี้ให้กันแบบว่าเละเลยอะ คือยังไงอะส้มไปฟังแล้วคือมันไม่โอเคอะมันไม่มันไม่แบบ มันไม่เหมือน คือตัวเองดูดีอะแล้วโยนขี้คนอื่น อันนี้ส้มเป็นคนส้มยอมรับเองเลยว่าส้มเป็นคนถามเขาบอกว่า เข้ามาทำไมอ่ะมาสืบข่าวเรื่องอะไรอ่ะ แค่ส้มถามแค่นั้นอืม แล้ววันนี้น้องคนนั้นเขาก็โทรมาเล่าให้ฟัง แล้วเรื่องน่ะคือมันตั้งนานแล้วตั้งแต่ไปแจกซองส้มถามค่ะตอนนั้นคือส้มถามถามเลยแล้วส้มไม่รู้เลยว่าสองคนนั้นเขาอยู่ในร้านนั้นเออแล้วส้มส้มจะเข้าไปบอกว่าเอ้ย นิดามีข้าวไหมเออมีข้าวไหมเอาข้าวหน่อยยี่สิบบาทส้มไม่เห็นเลยว่ายายกับน้องคนนั้นน่ะนั่งอยู่ตรงนั้นเออและทีนี้พอหันเอ้า ก็ขับมอไซค์ไปเออแล้วพอมานั่งฟังนอนฟังดูแล้วคือ มีคนส่งคลิปมาให้ส้มดูเนาะเฮ้ยทำไมตะกะแบบเอาจากความดีตัวเองเข้าวะและโยนขี้คนอื่นอย่างเงี้ยถ้ายายนะไม่พอใจเรื่องนี้ส้มกลับถึงบ้านส้มไปหายายได้เดี๋ยวส้มโทรไปหายายให้ยายนัดออกมาบ้านไอ้นิดานะคะเนาะแล้วก็มาเคลียร์กันเลยไลฟ์สดคุยเลยว่าใครจะพูดจริงไม่จริงแล้วให้ส้มเปิดไหมว่า คนคนนั้นนินทาส้มคือใครคือใครคือใครว่าส้มเอาส้มเอาไปนินทาคนนั้นคนนี้คือใคร ขนาดป๋าผู้มีพระคุณของส้มก็ยังบอกว่าป๋านินทาส้มให้ยายฟัง กล้ากับหนูไหมล่ะ ทำไมนิดารู้ นะคะเนาะถ้ายายคอมเมนต์ได้เลยนะยายคอมเมนต์ได้เลยนะ หนูถึงเกลียดป๋าถึงทุกวันนี้ ใครอะเป็นคนไปพูด ใครเป็นคนไปไอ้นี่ทั้งๆที่หนูยังไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลย แล้วอยู่ๆน่ะมา มาบอกว่าส้มนู่นส้มนี่ส้มอะไรกล้าหรือเปล่ายายกล้าไปกับหนูบ้านคนนั้นหรือเปล่า แล้วทำไมคนที่ขายของรู้ว่ายายเอาเรื่องป๋าไปพูด แล้วป๋านินทาหนูแบบนั้นนินทาหนูแบบนี้สารพัดคำนินทาทั้งๆที่ป๋าไม่เคยมีอะไรกับยาย แล้วคนที่ขายข้าวรู้เรื่องป๋าได้ยังไง หนูไม่เคยเอามาเล่า ถ้ายายแมนเก่งจริงนัดกันจ้ะหนูกลับบ้านเนี่ยหนูกลับบ้านยายออกมาบ้านนิดาเลยออกมาบ้านนิดานะ หนูท้านะ แล้วไลฟ์สดเลยว่าใครพูดจริงไม่จริงอันนี้หนูท้าได้เลย ว่าใครพูดจริงไม่จริง ยายตะกะพูดแต่เรื่องตัวเองเอาความดีหนูก็ไม่ได้อยากจะคบยายจ้าหนูไม่ได้อยากจะคบยายหนูอุตส่าห์หลังไม่กับใครหนูก็สงสารยายมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความรักใคร่ยายแต่ยายพอกลับมาหน้าไม่โอ้โหใส่หนูเต็มที่ หนูกะว่าจะหยุดแล้วเรื่องนี้หนูยอมรับเลยหนูยอมรับเลยว่าเฮ้ยนิดาแต่ยายพูดก่อนหน้าหนูแล้วเชื่อสิมันไปปุ๊บเดี๋ยวมันจะโทรมาถามมึงว่าเนี่ยสองคนนี้เข้ามาทำไมมานินทายายเป็นคนพูดก่อนนะคะคำนี้แต่อีนี่ก็ยังไม่รู้เออหนูก็บอกว่า เนี่ย ยายเขาเข้ามาทำไมหรอไอ้ก็บอกว่ามามาสืบข่าวเรื่องอะไรหรอเออความแบบเออหนูยอมยอมรับว่าพูดแบบนี้หนูยอมรับเลยว่าหนูพูดแบบนี้หนูยอมรับค่ะว่าหนูพูดแบบนี้ หนูพูดอันเนี้ยหนูพูดหนูพูดเลยคำเนี้ยหนูยอมรับแล้วทีนี้เฮ้ยอีนี้ก็เลยตอบมามึงคิดมากไปเอะมึงมึงคิดมากไปเป้าไม่ได้คิดมากหรอกกูก็เพิ่งรู้จักนิสัยของเขา หนูเอาไลน์ให้อ่านได้เลยเนี่ยหนูแคปไปให้หนูแคปให้ดูได้เลยว่าหนูพูดคำนี้ทุกคำคำที่หนูพูดมีแค่นี้ อืมแต่เขาเล่าให้หนูฟังเรื่องยายมากกว่าที่หนูพูดมากกว่าที่หนูพูด ยายเอาหนูไปพูดแบบไหนถ้ายายกล้าวันศุกร์หนูท้าให้ยายเข้ามาบ้านนิดานะ หรือว่าให้หนูพาเขาไปก็ได้ จนนิดาเขาบอกจนส่ายหัวเลยจนส่ายหัวเอ้ยทำไมเอาไปพูดแบบนั้นหนูส่งคลิปยายไปให้นิดาดูบอกว่าเนี่ยยายขึ้นไลฟ์ด่ากูมันหมายความว่ายังไง ยายไม่เอ่ยชื่อหรอกแต่นี่ก็คือหนูเต็มๆค่ะกกตูมเนี่ยคือหนูค่ะเออบอกว่าโอ้ยายหนูนะอายุสี่สิบสี่หนูถามว่าทุกคนแถวในหมู่บ้านเขารู้ว่าหนูเป็นอย่างนี้ยายหกสิบแล้วยายยังทำตัวให้ลูกหลานไม่เคารพนับถือแบบเนี้ยหนูก็เพิ่งมารู้จักยายนะ ถามว่าคบกับคนนั้นคบกับคนนี้เออคบแบบนั้นคบแบบนี้คบอะไรคือคบกับคืออะไรนะอะไรนะคบใครก็เอาจริงนะทุกคนก็หวังผลประโยชน์ทั้งนั้นเหมือนยายมาคบหนูอะ ยายอยากจะกะเอาแต่ความดีใส่ตัวเองถ้าแบบไอ้นี่นะหนูก็ไม่ได้อยากจะไลฟ์ไอ้เนี่ยเออะไรขึ้นไลฟ์เออะไรขึ้นไลฟ์โทรมาหาหนูสิ เออ ว่าหนูพูดจริงไหมหนูยอมรับว่าหนูพูด หนูยอมรับว่าหนูพูดเนี่ยพอหนูลงไลฟ์ปุ๊บไลฟ์ขึ้นด่านั่นแหละคือต้องการคอนเทนต์ถ้าคนมันเก่งจริงถ้าคนมันเก๋าจริงถ้าคนมันใจจริงอ่ะเข้ามาหาหนูค่ะ เข้ามาหาหนู โทรมาหาหนูได้ ไม่ใช่เออะไรก็ขึ้นไลฟ์ไม่ใช่เออนั่นแหละเขาคืออยากจะประจาน อยากให้คนที่แบบว่าคนเห็นแบบเออให้เรานะมองเขาต่ำลงกว่านี้ตัวเองดูสูงขึ้นทั้งๆที่ตัวเองก็อายุหกสิบแล้ว ทำให้เด็กเขาเคารพนับถือสิ เออ อ้างบอกว่ายายกับไอ้ยุ้ยสายหัวโอ้โหย คนในบ้านหนูสายหัวไหมสายค่ะ บอกว่าจะไม่พูดจะไม่คบแต่หนูก็ยิ่งไม่คบยายตั้งแต่ยายเอาหนูไปพูดตั้งแต่หนูขีดเส้นตายตั้งแต่หนูร้องไห้ให้ยายนั่นแหละหนูก็คือไม่มีการพูดเรื่องยายเลย มีแต่ยายไปหลังไมค์คนนั้นหลังไมค์อ้างบอกว่าเอาคลิปออกมาสิ แล้วเขาให้หนูดูหนูจำเป็นต้องเอาไปให้เขาดูเหรอหนูก็ยอมเก็บไปคนเดียว เออเวลาพอมีประเด็นพอยายปุ๊บมีคนไปเล่าให้ฟังขึ้นแหละพอมีคนหนูยอมรับว่าหนูถาม เข้ามาสืบข่าวเรื่องอะไรก็ค่ะแบบความแบบคุยกันแบบนี้หนูก็นิสัยเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ก่อนที่หนูจะถามก่อนที่หนูจะถามนะคะก่อนที่หนูจะถามไม่ใช่ว่าหนูไม่ถามนะก่อนที่หนูจะถามนะ ว่า แม่ค้าขายข้าวเล่าให้หนูฟังหมดแล้วอืม ในไลน์หนูมีหนูยะกล้ายอมรับเลย หนูกล้ายอมรับเลยว่าเข้ามาทำไม ร้อยวันพันปียายก็ไม่ได้เคยเข้าไปซื้อข้าวแบบนั้นไม่ใช่หรอเคยบอกข้าวเขาไม่อร่อยขายก็แพงเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอ แล้วอยู่ๆเข้ามาหาเขาร้อยวันพันปียายไม่เคยคิดจะมาเอาซองซองซองบุญตรงนั้นให้เขาไม่ใช่หรอร้อยวันพันปีก็เข้ามา แล้วให้หนูคิดแบบไหนอ้างบอกว่ายายไปนั่งตรงไหนก็คือหนูเป็นเฮ้อหนูไม่เคยคิดหนูไม่เคยคิด หนูไม่เคยพูด แล้วแล้วยายจะอ่านใจหนูได้ไงว่าหนูเป็นคนไปพูดว่าหนูเป็นคนไปเล่าว่ายายพูดแบบนี้คิดแบบนี้เฮ้ยเพราะหนูก็ไม่รู้ความคิดของยายว่ายายจะพูดแบบไหน ถามว่าหนูคิดไหมหู เพราะหนูก็ไม่ได้เห็นว่ายายไปนั่งกับใครเพราะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาตั้งแต่หนูแบบว่าขีดตัดเส้นตายว่าจะไม่คุยกับยายจะไม่โอเคกับยายแล้วคือหนูก็ไม่เว่นเวอร์เรื่องยายนอกจากวันนั้นที่ยายเข้าไปแจกซอง เออก็ไม่วันนั้นวันไหนอีกอะ ไม่อ้างบอกว่าได้ยินหลายๆคนคนไหนคะ บอกด้วยว่าคนไหนถ้ายายเก่งจริงหนูท้าให้ยายนะวันศุกร์นี้เจอกันมาร้านนิดานะ ไลฟ์สดเลยว่าใครพูดจริงไม่พูดจริง ว่าใครเป็นคนพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็เล่าให้หนูฟังหมดแล้วว่าเอาหนูไปพูดแบบไหน นะคะ เนาะ หนูยอมรับว่าคนเชื่อยายเพราะยายแก่ หนูยอมรับว่าคนเชื่อยายเวลายายพูดเนี่ยคือยายจริงใจยายพูดโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้แต่กับหนูไม่มีใครเชื่อ ถามหน่อยที่ยายไปหาเขาแต่ละคนในหมู่บ้านของยายเขาอ้าแขนรับยายเต็มที่ไหม แล้วยายมาพูดให้หนูฟังแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนมีแต่ยายเป็นคนเล่าให้หนูฟังเองไม่ใช่เหรอไม่ใช่หนูนะเป็นคนเล่าให้ยายฟัง หนูเลือกที่จะไม่เผาขี้หนูเลือกที่จะไม่สาวขี้ให้กากินหนูเลือกที่จะไม่ขายกันเองเอาหนูไปพูดหลังไมค์กับคนนั้นคนนี้ว่าหนูเล่นยามั่งว่าหนูเป็นหนี้เป็นสินมั่งว่าหนูติดหนี้ทำไมหนูจะไม่รู้ อ้างบอกเอาเอาหลักฐานมาดิเอออย่างนั้นอย่างนี้ ถามว่าเอาหลักฐานมาบางคนเขาก็อยากให้แบบเออถ้ารู้ก็คือเหมือนยายนั่นแหละไม่เล่าหรอกไม่เล่าหรอกเออใครเล่ากูรู้ก็แล้วกันว่าใครเล่าให้กูฟังว่ามึงไปนินทาหนูถึงอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนเล่าหนูจะได้ตอบประเด็นถูกถ้านินทาก็คือนินทาตั้งแต่หนูร้องไห้ให้ยาย จนถึงปัจจุบันนี้ หนูไม่เคยเอายายไปพูดและหนูไม่เคยแบบว่าไปพูดเว่นเวอร์เรื่องยายและหนูไม่เคยเข้าไปดูในช่องยายเลยพูดจากใจและสาบาน ยายจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของยายยายจะไปไหนมันก็เรื่องของยายตั้งแต่วันที่ยายเข้าไปแจกซองนั่นแหละที่ว่า ไอ ตั้งแต่ที่วันที่ ยายเข้าไปเจาะแจกซองกับนิดาร้อยวันพันปีไม่เคยเข้าไปแจกซองไม่เคยสนิทเขาอ้างว่าเคยเคยกินเคยนู่นเคยนี่อยู่แล้วคิดเหรอว่าหนูไม่โทรถามแล้วคิดเหรอว่าเขาจะไม่เล่าให้ฟังหมดแล้วให้หนูพูดไหมแล้วให้เขาพูดไหมว่ายายไปนินทาหนูว่ายังไงกับหลายๆคนว่าคนนั้นเป็นคนเล่าคนนี้เป็นคนเล่า แล้วทำไมหนูถึงเกลียดป๋า ให้หนูพูดไหม ตรรกะที่ยายพูดใส่ความให้ว่าเออแล้วคิดเหรอว่าเขาจะไม่มาเล่าให้หนูฟัง แล้วหนูเคยเล่าว่ายายเอาไปพูดหนูเคยเล่าไหมว่าป๋าเทียนทองเอาหนูไปพูดแบบนั้นแบบนี้หนูเคยไปเล่าไหมไม่เคย